มาตั้งขึ้นครับ แล้วก็กดเปิดตรงนี้ นี่ นี่ฮะมี Eco มีฟังก์ชันให้เลือกนะ อันนี้คือโหมดศูนย์ ธรรมดา standard Turbo Sport เราจะไปโหมด Eco นะ มีแตรด้วย ฟังแตรฟังแตร บิดเลย โอ้โห นี่ถือว่าโอเคเลยครับดิ โอ้โห เหมือนมอเตอร์ไซค์เลย เหมือนมอเตอร์ไซค์เลย โอ้ย เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับ นี่ โอ้ย ยังแจ่ม ดูดิ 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 สงสัยผมคงต้องเอาไปเติมลมครับ เพราะว่า มัน ยางมันอ่อน ยางหลังมันอ่อนครับ โอ้โห สวยไหม สวยนะครับเพื่อนๆ ดูดิ โอ้โห ยังแจ่มเลย ไอ้ยะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ Fiido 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 Using process on the short Fiido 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 มาแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคน นี่เลิกงานมาเพิ่งถึงบ้านครับ กล่อง มาแล้ว สิ้นสุดการรอคอย จักรยานแม่บ้านครับนี่ มาแล้วเดี๋ยว ยี่ห้อ Fiido Fiido 3D Pro จักรยานไฟฟ้าครับ โอเค เดี๋ยวเรา ขนเข้าบ้าน แล้วเดี๋ยว เรามาแกะกล่อง unbox กันครับว่าไอ้จักรยานคันเนี้ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคาของจักรยานคันนี้ว่า แม่บ้านสั่งมาเท่าไหร่ จากเว็บไหนเนาะ แล้วก็ มารีวิวดูในกล่องว่ามันจะมีอะไรมาให้บ้างนะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวขนเข้าบ้านก่อน ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ สิ้นสุดการรอคอยครับ แม่บ้าน สั่ง จักรยานไฟฟ้ามา นี่เลิกงานมา สงสัยของคงมาแต่เช้าแล้วครับแต่ว่ามันตั้งอยู่หน้าบ้าน วันนี้เป็นจักรยานครับ ยี่ห้อ Fiido 3D 3 Pro เป็นจักรยานไฟฟ้าครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันครับว่า เขาให้อะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องให้นิดนึงแป๊บนึงนะครับ มันจะได้แบบ ดูมุมกว้างๆมา เรา มาแกะกล่อง unbox ครับกับจักรยานคันใหม่ของแม่บ้านนะ พอดีผมได้สกูตเตอร์ไปแล้วแม่บ้านเลยบอกว่าอยากได้ จักรยาน อยากได้ก็จะรออะไรอ่ะจัดไปครับหนึ่งคันตอนนี้มันลดราคาแล้วได้ราคาดีก็เลยตัดสินใจซื้อสั่งไปรอ2 อาทิตย์15 วันครับสั่งไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว โอเคเรามาแกะกล่องครับว่า มันเป็นยังไงนะมันมีอะไรบ้าง เอาเช็ดฝุ่นมันหน่อย โอ้ อันนี้นะผมว่าน่าจะส่งมาจากจีนครับ แล้วต้องอ่านตรงข้างกล่องนะว่าเขาชิปปิ้งมาจากไหน ผมดูข้างกล่อง น่าจะชิปปิ้งเลย EU 3D Pro EU 3D Pro โอ้ทำมาจากจีนนะครับ นี่ไง นี่ โค้ดมันอยู่นี่ โอเค มัน ส่งมาจาก ที่ไหน อุรุกวัย ใช่ไหม ไม่แน่ใจ โอเคช่างมันครับมันจะส่งมาจากไหนก็ช่างมันประเด็นคือว่าเราต้องแกะแล้วก็ประกอบให้แม่บ้านเพราะว่าเขาก็อยากจะใช้ของเขาเนาะเขาสั่งมาแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ unbox จักรยาน คันใหม่ ของแม่บ้าน ดูซิว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ โอ้แพ็กเกจมาอย่างดีเลย โอ้โห ต้องประกอบใหม่หมดเลยครับเนี่ย โอ้ ไหนดูดิอันแรกนี่คืออะไร มันคืออะไรอ๋อนี่ครับเป็นไอตัวปั่นนะคิดว่าใช่ แล้วก็ประแจ มีชุดหกเหลี่ยมมาให้ อันนี้น่าจะเป็นไฟครับนี่ไฟ อันนี้ก็ไฟ นี่อะไร อะแดปเตอร์สายชาร์จ อันนี้คู่มือ โอ้นี่เบาะ อันนี้น่าจะเป็นเบาะครับ ใช่เบาะโอ้ยเบาะใหญ่อยู่ เบาะครับเนี่ย นะ โอ้เป็นโฟมอย่างนี้ เป็นโฟมแบบนี้ โอ้โหประกอบง่ายได้อย่างนี้ โอ้มาเป็นท่อนนี้เลยครับเนี่ยเพื่อน นะหนึ่งสองโอ้โห แบบนี้เลยเขาบอกว่าน้ำหนักของมันน่ะ เราก็ตั้งก่อน น้ำหนักของตัวรถอ่ะ ดูสวยไหม ก็สวยอยู่นะอ๋อนี่เป็นตัวครอบตรงนี้ อ๋อเราต้องตัดสายเคเบิลเนาะครับเนี่ย เขารัดสายเคเบิลมาให้ โอ้เล็กกระทัดรัดครับเนี่ยแค่นี้เอง นี่นะนี่โอ้เขาบอกว่าน้ำหนัก17กิโล ก็เหมาะอยู่เหมาะกับแม่บ้านนะ ตัวเล็กๆก็ขับได้อยู่แต่ผมเห็นดูในรีวิวนะคนตัวใหญ่ฝรั่งตัวใหญ่ไอ้ดำตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยนะมันก็ยังปั่นได้นะ อันนี้แม่บ้านตัวนิดเดียวก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ เราค่อยๆแกะครับ เอาเป็นโฟมกันรอย นี่ไปตัดผิดไปตัดสายวงสายเบรกเขาที่ซวยเดิน ตัดสายเคเบิลครับ นี่ออกก่อน เอานี่ครอบแทนมาโอ้ประกอบง่ายอ่ะ โอ้ตัวนี้มีตัวล็อก เอานะ มันต้องเอาขึ้นยังไง โอ้แบบนี้เลย ไอ้ยาโอ้เข้าท่าครับดิ แบบนี้เลยว่ะ เราต้องหันล้อไหมหรือยังไง ต้องหันให้มันตรงมั้งอันนี้ ต้องถอดหกเหลี่ยมตรงนี้ออกก่อน แล้วขันให้มันตรงครับ ตรงนี้เป็นฝา เขาให้ประแจหกเหลี่ยมมาอยู่นี่มีประแจหกเหลี่ยม น่าจะขันตรงนี้แหละครับคิดว่าใช่ อ๋อเป็นแบบนี้ แต่คอมันไม่ตรงอ่ะ คอไม่ตรง ต้องทำยังไง เดี๋ยวนะ ผมคิดว่าน่าจะต้องขันตรงนี้แหละครับเนี่ย ขันตรงนี้ ก็จะใช่ เราต้องใส่ดีๆครับ เดี๋ยวนะผมยังงงอยู่อ๋อเขามีสายเคเบิล รัดมาให้เลย โอเคเดี๋ยวผมตั้งก่อนแล้วกัน ตั้งมันก่อน อ๋อนี่มีตัวล็อก ล็อกแบบนี้เลย เฮ้ยยะเข้าท่า อ๋อนี่เขาก็เป็นตัวล็อกแบบนี้เลยเลื่อนได้ โอ้มี โอ้นี่ใช้ง่ายเลยอย่างนี้ล็อกแบบนี้ แล้วทีนี้ยกขึ้นยังไง ตัวนี้ อ๋อนี่คือยกขึ้น โอเครู้ละ นี่เราก็ปรับให้ตรงครับ เราก็พอแล้วก็ล็อกเลย โอ้สวยอยู่ครับเนี่ย แต่ประเด็นมัน อ๋อ เขาให้มันหรือเขาให้มันเบี้ยวแบบนี้อยู่แล้ว ใช่ไหม อ๋อเขาให้มันเบี้ยวแบบนี้เพื่อที่จะได้พับลง ถ้าจะใช่นะ นี่ถูกแล้วแหละเขาไม่ได้เขาทำมาแบบให้มันเบี้ยวแบบนี้เพื่อที่จะเวลาพับลงฝั่งนี้ โอเค พอดึงอันนี้ขึ้นแล้วมันตรงไง นี่เซนเซอร์มันตรง โอเคอยู่ไอเราก็เข้าใจผมคิดว่าตัวนี้มันเบี้ยวแต่มันไม่ได้เบี้ยวครับก็คือเขาทำเพื่อที่ให้มันพับลงฝั่งนี้ อ๋อเข้าใจแล้วไอเราก็เอะใจแล้วทำไมมันเบี้ยววะ อ๋อไม่ได้เบี้ยวครับนี่ อ๋อเวลาจะพับเราต้อง หดมันลง หดมันลงแบบนี้ แล้วก็พับลงแบบนี้อ๋อที่ก็ทำให้มันเบี้ยวเพราะว่า ให้มันพับลงฝั่งนี้จะได้เก็บง่ายโอ้เมื่อกี้ไอ้ผมว่านะ ทำแบบโอ้โหตกใจเลย คิดว่าคอมันเบี้ยว อ๋อคอมันไม่ได้เบี้ยวเขาทำให้มันเบี้ยวแบบนี้อยู่แล้วเพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บ โอเคครับเนี่ยรู้เรื่อง ทีนี้ใส่คืน แล้วก็ปิด ล็อก ก็โอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้เลย เราจะยกขึ้น จะเอาสูงแค่ไหน เอาแค่สุดมันแล้วกันไม่ต้องให้มันล้างสายมันเนาะเอาแค่พอประมาณ แล้วก็ล็อกเลยครับทีนี้มาผมจะใส่เบาะครับทีนี้ ใส่เบาะ นี่399 ยูโร นะถือว่าโอเคอยู่นะ ให้แม่บ้านขับนะไว้ให้แม่บ้านขับไปออกกำลังกาย ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ ก็สมราคาอยู่ครับนี่399จากราคา700นะมันลดราคาครับมันลดราคาเหลือ399ยี่ห้อ Fiido มาทีนี้ เรามาใส่ เบาะกับไอ้ ที่ปั่นนะที่เหยียบครับเนี่ย เราใส่อย่างนี้ ใช่ไหมถูกทางเปล่า นะ มันบอกว่า เขาบอกว่าผมดูรีวิวอะเขาบอกว่า มันพับเก็บได้ แต่ประเด็นคือว่ามันพับยังไงนั่นแหละ อันนี้ R R นี่ R นี่ L นี่น่าจะเล็บ อันนี้ไลท์ โอเคครับขันเลยเดี๋ยวต้อง ตั้งลำดีๆเดี๋ยวมันจะอะไรนะเรียกอะไรเกียวมันจะหวานเนาะ เราใส่ไม่ตรงเกียวหวานสวย ผมต้องใส่ข้างนี้ โอเคกัน โอเคครับ ใส่ถูกทางแล้ว ถือว่า ไม่แพงมากครับก็เหมาะสำหรับแม่บ้านนะ ตัวเล็กขับได้ เอาให้มันแน่นๆตึงๆหน่อยแค่เอาแค่ตึงๆพอ ลงเข้าให้มันถูกทาง แค่ตึงๆเลยครับนี่ โอ้ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่ครับเนี่ย399 ยูโร โอ้แล้วตรงนี้บ้องใหญ่เลยนะตรงนี้ช่วง อันนี้เป็นคันเก่านะคันเก่าของแม่บ้านนะแต่ก็ยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ยก็ของไม่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวผม ถอดอันนี้ก่อน มันคืออะไร ถอดยังไงต้องตัดเลยไหมเอาไว้สแกนตัดเลยครับนี่ ทีนี้อันนี้เป็นสายชาร์จ อะแดปเตอร์ ชาร์จอ๋อ เป็นหัวนี่โอ้ยเบาะใหญ่อยู่ เบาะใหญ่เลยครับนี่ ดูเบาะดูเบาะ โอ้โห โอ้ย เขาท่าอยู่ ที่แรกแม่บ้านกังวลเนาะว่าโอ้ยเบาะมันจะได้ไหมมันจะนู่นนี่นะมันจะโอเคไหม โอ้ยโอเคเลยเลย นะ ผมเอาเบาะลงก่อน เดี๋ยวบอกว่าใส่ไม่ได้สวยเลย ประมาณไหน ประมาณนี้ไหมเราต้องให้แม่บ้านมาวัดตัวเขาเองเนาะ ว่าเขาประมาณไหน นี่ ล็อกครับนี่ โอ้โห สูงไปไหม สูงไปสำหรับผมนะ ก้าวไม่ถึงหรอก เราต้องเอาลงหน่อยนึงครับเนี่ยอุ้ยสวยอ่ะเพื่อนๆสวยเลยสวยเลย399ยูโร ผมมีไฟหน้าด้วย โอ้ยเข้าท่าเข้าท่า เดี๋ยว ตัดออกให้มันครบก่อนเขาใส่ไว้ตรงไหนบ้างดูให้มัน โอ้โหแจ่มเลยอ่ะ อ๋อปิดตรงนี้เลยปิดนี่คันเร่งอยู่ตรงนี้ครับนี่ผมเปิดก่อนนะ เปิดตัวไหนวะ เปิดยังไง ประเด็นอยู่ว่ามีแบตหรือเปล่า ประเด็นคืออ๋อต้องเปิดนี่มั้งนี่สวิตช์เปิด ไอ้ยา มีสวิตช์ control ตรงนี้เลยครับเนี่ย ถือว่าโอเคนะแบตเตอรี่เต็ม มี ไอ้ยา มีแต่ด้วยครับนี่ ผมมีไฟนี่ไฟหน้า โอ้มีโหมดเทอร์โบ โอ้เปลี่ยนโหมดได้โหมด eco โหมดเปิดไฟ มีตัวล็อกมีเปิดไฟ โอ้มีหลายโหมดครับเนี่ยแต่ที่แน่มีแต่ เดี๋ยวผมจะเอานี่ลงนะเอาต้องเอาลงหน่อยครับเพราะว่ามันจะสูงไปโอเคเอาแค่ว่าเราคล่อมได้เนาะ ประมาณไหนประมาณนี้ โอ้โห คุ้มอยู่คุ้มอยู่ นะสวยไหมเพื่อนๆ ให้แม่บ้านขี่นะ โอ้โหแน่นอนเฮ้ยบิดไปเลยอ่ะเฮ้ยบิดไปเลยอ่ะ ไอ้ยะโอ้ยเบรกยังเนึบ โอ้โหแน่นอนครับเพื่อนๆ ใครมีลูกมีหลานนะไปโรงเรียนหรือแม่บ้านคนไหน ที่ว่า อยากเอาซื้อมาใช้ผมบอกเลย ดีมากๆโอ้โหบิดไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองบิดก่อนนะ โอ้โห แน่นอนครับ โอ้โหแน่นอนเลย โอ้โหตายแล้ว รู้ผมคิดผิดวะที่ผมซื้อสกูตเตอร์ ดูดิ โอ้โหแล้วสวยเลยนะ แล้วเป็นล้อแม็กด้วยดูดิเป็นล้อแม็ก โอ้ โหมีโหมดให้เลือกครับนี่ มี eco sport เทอร์โบ โหมด normal ธรรมดาโอ้โหจำเลยครับนี่ นะเพื่อนๆถือว่าโอเคนะผมว่าเดี๋ยว ผมลองเอาไปให้แม่บ้าน ขี่ดูว่าเขาถูกใจไหมนะ อ๋อเขามีสายใช่ไหมเป็นสาย ไฟมันเขาก็ทำมาดีอยู่นะ โอเคอยู่ครับนี่ราคาประมาณนี้399ยูโร ส่งฟรีครับเนี่ยแต่ว่าเรารอนานหน่อย อ๋อเปิดสวิตช์ตรงนี้ข้างล่างนี้โอเคปิดครับ โอ้แน่นอน แจ่มเลยเป็นไงเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาออกไปถ่ายข้างนอกครับไปรีวิวให้ดูแบบเต็มๆว่ามันโอเคไหม โอ้โหสวยเลยครับเนี่ย นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลอง รถคันใหม่ โอ้อย่างสวยเลย ผมบอกแน่นอนนะ ผมอาจจะต้อง อย่างอะไรดัง โอ้โหอย่างสวยอะ ต้องขี่ไปเติมลมแล้วมั้งมาเติมก่อนเลยนี่ เมื่อกี้มันอะไรมันดัง อ๋อโซ่มันดังครับเสียงโซ่มันดังนี่กดสวิตช์ตรงนี้ กดสวิตช์เห็นไหมนี่เป็นสวิตช์ครับนี่ นะ ขาตั้งขึ้นครับโอ้ แล้วก็กดเปิดตรงนี้ นี่ฮะมี eco มีฟังก์ชันให้เลือกนะอันนี้คือโหมดศูนย์ ธรรมดา standard turbo sport เราจะไปโหมด eco นะ มีแตรด้วยฟังแตรฟังแตร บิดเลย โอ้โหนี่ถือว่าโอเคเลยครับสิ โอ้โหเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย เหมือนมอเตอร์ไซค์เลย โอ้โหเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับนี่โอ้ย ยังจำ ดูดิดูดิดูดิ สงสัยผมคงต้องเอาไปเติมลมครับเพราะว่า มัน ยางมันอ่อนยางหลังมันอ่อนครับ โอ้สวยไหมสวยนะครับเพื่อนๆดูดิ โอ้โหยังจำเลย โอ้โหบอกเลยว่าแม่บ้านคนไหนนะครับที่สนใจนะ ถือว่าไม่เสียดายตังค์นะซื้อมานี่โอเคเลยครับ ดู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  หนึ่งคือได้ล้อแม็ก ดูล้อแม็กอย่างสวยเลย อันนี้คือไฟท้ายนะ นี่ไฟท้ายไฟท้ายไฟท้าย กดแบบ manual นี่โหอย่างแจ้งครับ นี่คือไฟท้ายนะ ดูดิดูดิ สวยเลย นะเดี๋ยวผม ประเดิมก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราขี่ไปเติมลมกัน นะ เพราะว่าลมมันแบนนะมันมีปั๊มน้ำมันที่ให้เติมลมฟรีนะเดี๋ยวผมจะไปเติมลมก่อน แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าไอ้ไฟหน้านี่เปิดตรงไหน กดยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูคู่มืออีกทีนะโอเคไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาไปเติมลมก่อน นี่แม่บ้านนั่งแล้วครับโอ้โหพอดีเลยดิ ฮะ โอเคไหมนี่โอ้โห บอกเลยสวยมาก ดูดิดูดิดูดิฮะมีเปาะปรับคอปรับแล้วเรียบร้อยแม่บ้านบอกถูกใจว่ะเดี๋ยวไปเติมลมครับนี่ยางมันแบนหน่อยนึงไปเราไปเติมลมกันครับไปเลยออกไปก่อนเลย ปิดเลยดิไปเลยเหมือนมอเตอร์ไซค์ไปเลยดิไปแล้ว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 ไปเดี๋ยวเราตามมาผมเอาสกูตเตอร์ตามไปเลย นี่ปั๊มเติมลมดิ เติมลมก่อน เอาพอตึงๆครับ ไม่ต้องเติมมากเติม เดี๋ยวแข็งไปเดี๋ยว ในบ้านขับไปมันจะกระเด้งเดี๋ยวนี้ โอ้ลงแรงหรอก เอาหน้าเอาหน้า โอ้ แน่นอนว่ะ นะ ถูกใจเลยดิ แต่ยังไม่รู้ว่าเปิดไฟได้ยังไงวะ ต้องไปดูอีกทีนึง เปิดไฟได้ยังไง นี่เอาแค่นี้แหละ เอาแข็งมากไปมันพับมันกระเด้งไง เอาพอดูก่อน นะ นี่ เดี๋ยวผมปี ดูนี่เด้งไหม โอ้ย โอเคเลย นะ สุดยอด มาครับเพื่อนๆ หลังจากที่แม่บ้านพาแม่บ้านไปทดสอบมาแล้ว แม่บ้านบอกถูกใจ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ใช้ทำความเร็วได้สูงสุดถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่แม้ตอนเมื่อกี้ตอนผมออกไปนะ ผมถ่ายไม่ได้ไง เพราะผมต้องขับสกูตเตอร์มือหนึ่ง มันก็เลยถ่ายไม่ได้ตอนที่ออกไปเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับนี่ โอเคเลยแหละ ไอ้ตัวนี้เห็นไหม ที่ปั่นตรงนี้ สามารถพับได้ครับนี่ นี่แบบนี้เลยพับได้ มันจะได้ไม่เกะกะนะ ถือว่าโอเคอะ มองภาพรวมๆแล้ว ราคา 300 400 ยูโร ก็ 10,000 กว่าบาทครับ โอเคอยู่ครับ นี่ นี่ พับอย่างนี้ มา แม่บ้านบอกถูกใจนะครับนี่ โอเคครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวอ้ายริชนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มารีวิวจักรยานไฟฟ้า ให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลา แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ